สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึงวันที่ 15 ธันวาคมเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันนะคะว่าเดือนกันยายนนี้ จะเกิดอะไรขึ้นกับ ชาวลัคนาราศีพิจิก หรือชาวพิจิกบ้างนะคะ มาดูกันค่ะ โอ้โห The World ใบแรกเลยนะคะ อ้าว The Moon <laughs> Knight of Wands หนึ่งถ้วย หกถ้วย หนึ่งไม้เท้า อ้าวหก แปดถ้วย แล้วก็ใบสุดท้ายหนึ่งเหรียญ ว้าว หนึ่งเหรียญก็มานะคะ มาคู่กับ Knight of Pentacles ด้วยนะคะ มีแต่เรื่องเงินเนาะ ต้องบอกก่อนนะคะว่า ชาวราศีพิจิกนะ เดี๋ยวคุณจะได้ประสบความสำเร็จนะคะ ในสิ่งที่คุณสมหวังสมปรารถนา หรือ คุณอาจจะได้ โยกย้ายไปอยู่ที่ใดที่ใหม่ๆ ที่ใดที่หนึ่งนะคะ ที่มันมีความสุขกว่าเดิม ที่มันสบายกว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวชีวิตมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ต้องบอกอย่างนี้ก่อนเนาะ ในพลังงานของคุณตอนนี้นะคะ คุณก็มีในเรื่องของความเศร้าความกังวลใจอยู่เหมือนกันนะคะ จริงๆ ถ้าจะมองในเรื่องความเศร้าความกังวลใจ มันอาจจะเป็นความเขาเรียกอะไรอะความเพ้อฝันความคุ้นคิดในเรื่องของความรักหรือเปล่านะ จะกังวลใจ มีเรื่องของความกังวลใจเนาะอาจจะเป็นแบบกังวลในเรื่องของ ความรักเก่า อยากให้ความรักเก่าย้อนกลับมา อยากให้คนเก่ากลับมาอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีไพ่6ถ้วยขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีเป็นเพื่อนเก่าความสัมพันธ์เก่าหัวหน้าเก่าๆกลับมาก็ได้เนาะแล้วก็ มีความโชคดีในเรื่องเงินคิดในเรื่องเงินอยากได้เงินนะคะ คุณจะมีโชคด้วยแหละ จะมีโชคมีลาภจะได้เงินก้อนเข้ามาในนะคะ เข้ามาในชีวิตเข้ามาใช้จ่ายเนาะ อีกในหนึ่งนะคะ ในใจของคุณตอนนี้ก็ สบายๆนะคะ ไม่ได้คิดอะไรมากนะคะ อยากทำอะไรก็ทำอะไรประมาณนี้ชิลๆเนาะ ชิลๆจะได้มีการเริ่มต้นใหม่นะคะ หนึ่งถ้วยก็มาด้วยนะหนึ่งถ้วยหนึ่งเหรียญเลยนะเนี่ยนะคะ คุณอาจจะได้มีหนึ่งถ้วยจะมีโอกาสเข้ามาด้วยนะคะ มีโอกาสเข้ามาได้รับโอกาสได้รับความรัก หรือเจอเนื้อคู่ได้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยไพ่ The World มันก็เจอเนื้อคู่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แต่อาจจะเป็นคู่ต่างชาติอย่างนี้เนาะ อาจจะเป็นคู่ต่างชาติ เป็นคู่ที่อยู่ไกลกันนะคะ ต้องใช้เวลาในการเดินทางมาหากันอย่างเงี้ย ได้เหมือนกันเป็นต่างจังหวัดก็ได้นะคะ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาเดินทางมาหากันเนาะ คุณมีเกณฑ์ที่มันจะเดินจากบางสิ่งบางอย่างไปนะคะหรือว่าถ้าสมมุติว่า อาจจะเลิกกิจการอะไรอย่างเงี้ยหรือจบกับบางสิ่งบางอย่างหันหลังให้กับบางสิ่งบางอย่างนะคะอันนี้พลังงานตัวคุณนะโดยรวมเนาะเดี๋ยวมาดูในเรื่องของ ความเรื่องการงานก่อนละกันในเรื่องการงานคุณจะได้รับความสำเร็จนะคะ การงานมีเข้ามาการงานค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆเนาะในเรื่องของการงานนะคะแต่ระวังนิดนึงนะมันจะมีในเรื่องของการติฉินนินทานะ อันนี้จะมีในเรื่องนี้ด้วยนะเพราะตัวเราเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นนะคะแล้วก็งานเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะงานมาเงินก็มาได้เงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะ ยิ่งคุณทำงานมากคุณติดต่อคุณเจรจามากนะคะยิ่งคุณเป็นเซลล์เนี่ยคุณได้เงินก้อนมาเลยนะ คุณจะมีการเริ่มต้นในเรื่องของงานในเรื่องของโชคนะ ตอนนี้คุณปังทั้งงานทั้งเงินทั้งความรักเลยนะต้องบอกก่อนนะคนราศีพิจิกนะคะ ในเรื่องของความรักด้วยเนาะในเรื่องงานอย่างที่บอกคนที่ทำธุรกิจเนี่ยอาจจะ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะ ตัวคุณจะสบายขึ้นว่างั้นเถอะเนาะตัวคุณจะสบายขึ้นลูกน้องนะคะจะนำโชคนำลาภมาให้นะคะ ลูกน้องจะนำโชคนำลาภมาให้นำข่าวดีมาให้นะคะนำแต่เรื่องดีๆมาให้เนาะต้องบอกอย่างนี้ก่อนสำหรับคนที่ทำกิจการนะแต่ว่าพวกคู่ค้าหุ้นส่วนหรือ เพื่อนร่วมงานนะคะก็ต้องระวังเรื่องการพูดลับหลังนิดนึงนะคะต้องระวังในเรื่องนี้ด้วยเนาะ รวมไปถึงเจ้านายนะคะ เจ้านายก็ถือว่าให้การสนับสนุน ค่อนข้างดีนะคะมีการช่วยเหลือ เราอย่างเงี้ยนะคะ สามารถไปขอความช่วยเหลือได้เนาะ แล้วก็ในเรื่องของ เงิน ต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงที่คุณมีโชคนะคะ มีโชคทั้งการงานการเงินแล้วก็ความรักเข้ามาเลยแหละ คุณมีทั้งเนี่ย1ไม้เท้า1ถ้วยแล้วก็1เหรียญเข้ามานะไม่รู้จะโชคดีขนาดไหนแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณลาออกจากที่ใดที่หนึ่งมานะคะคุณก็จะได้เริ่มต้นงานที่ดีจะมีความสุขกว่าเดิมนะคะ จะมีความสุขกว่าเดิมจะแฮปปี้กว่าเดิมเนาะ ก็ โดยรวมมันดีมากๆแล้วนะคะในเรื่องของสุขภาพก็ ถือว่าแข็งแรงอยู่นะคะ ถือว่าแข็งแรงแล้วก็ อาจจะมีในเรื่องของหัวเข่า อาจจะมีในเรื่องของการเจ็บเข่าเจ็บขาอะไรเงี้ยแค่นั้นเองนะคะนอกนั้นถือว่า โอเคมากๆไม่ว่าจะเป็นสุขภาพการเงินการงานความรักทุกอย่างคุณจะได้ข่าวดีคุณจะได้การเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักด้วยนะคะ ท่านใดที่ มีความรักอยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วเนี่ยระวังในเรื่องของการงอนกันนิดนึงนะในเรื่องของการงอนกัน งอนเรื่องไม่เป็นเรื่องอะยุ่งยิงยุ่งยิงกันอะไรอย่างเงี้ยนะแต่โดยรวมดีค่ะขอความช่วยเหลือได้ด้วยนะคะ ถือว่าโอเคมากๆก็ยังไงขอให้คุณมีความสุขเพราะว่าดูในใบ <laughs> ดูในดวงของคุณนะใบแรกมันเป็น The World นะเดี๋ยวคุณก็จะได้รับความสุขจะได้รับความสำเร็จนะคะจะได้ไปอยู่ในที่ที่มันดีกว่าเดิมมีความสุขกว่าเดิมแล้วก็สบายขึ้นกว่าเดิมด้วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานการเงินแล้วก็ความรักทุกอย่างมันดีหมดเลยนะคะก็แล้วก็วันที่ดีอ๋อเกือบลืมเลย วันที่ดีที่คุณจะไปติดต่อในเรื่องการงานการเงินหรืออะไรพวกนี้นะถ้าคุณอยากได้รับการช่วยเหลือคุณไปวันจันทร์นะคะอยากขอความช่วยเหลือเขาเนี่ยคุณไปวันจันทร์แต่ถ้าเกิดว่าคุณ อยากได้ในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของเงินในเรื่องของความสำเร็จนะคะคุณไปวันอาทิตย์ วันเสาร์ วัน พุธ ที่คุณจะไปได้นะ เดี๋ยวนี้วันอาทิตย์ก็ติดต่องานกันได้ถูกไหมเนาะเพราะว่าเป็นเซลล์หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยคุณก็คุยกับลูกค้า นัดเขาวันอาทิตย์อย่างนี้ได้นะคะ วันอาทิตย์นี่จะประสบความสำเร็จอย่างง่ายดายเลยสะดวกสบายมากส่วนวันเสาร์เนี่ย ของเงินได้เงินน่ะ นั่นแหละ ประมาณนี้เนาะ วันอังคารลืมพูดวันอังคารก็ถือว่าดีนะคะวันอังคารก็ถือว่าดีมีวันหนึ่งที่ไม่ควรไปมีอยู่2วันนะคะที่ถือว่ายังไม่โอเคเท่าไหร่ก็คือ วันพฤหัสกับวันศุกร์ วันพฤหัสกับวันศุกร์วันพฤหัสคุณไปคุณจะผิดหวังนะ วันศุกร์เขาจะไม่ตัดสินใจอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะทุกอย่างมันจะหุนหันพลันแล่น เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้คุณไปวันอย่างที่บอกเลยนะคะมีแค่พฤหัสกับศุกร์ที่คุณไม่ควรที่จะไปนะคะ โอเคถ้าอย่างนั้นก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง ShinyTarot ด้วยขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ